มาแล้ว ยังไงเนี่ย วันนี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเช็คคลื่นพลังบุญกันก่อน โอ้โหมีคลื่นพลังบุญกันทั้งนั้นเลยเนี่ย คลื่นพลังบุญโอ้โหนี่แม่น้ำนะเนี่ย
เสือมีไหมเสือมีไหม
เสือ โอ้โห รุนแรง
ขึ้นพลังบุญขึ้นพลังบุญ
พลัง ในวันนี้มาทำไมกันเนี่ยเราเนี่ย
วันนี้เนาะวันนี้ก็
ฮะ
ข้าพเจ้าก็รับอาสาองค์มหาอุปราชกุมกันนะ
ครับ
องค์มหาอุปราชกุมกันก็จะตั้งพิธี รับหอกโมคศักดิ์
อ้าวแล้วใครโยนมาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่รับอย่างนั้น
อ๋อไม่ใช่รับอย่างนั้นอ๋อรับ
รับหอกโมคศักดิ์
ให้ คม
ให้มันคมหอกโมคศักดิ์แล้วก็เป็นสนิมพระองค์ก็มีรับสั่งว่าให้เราเนี่ย
อ๋อ
มาเฝ้าบริเวณท่าน้ำ
มาเฝ้าบริเวณท่าน้ำเนี่ย
ทั้ง อสุระ
ห้
ตะเวนด่านน้ำด่านบกเนี่ยให้เรามาเฝ้าเลย
ามมี
เฝ้าบริเวณท่าน้ำเดี๋ยวไอ้หมาเน่าขยับไปก่อนขยับไปนู้นก่อนวนไปนู้นก่อน
ขยะ มันรีบมาจังเลยนะ <laughs> นะ
องค์มหาอุปราชกุมกันเนี่ยก็ใช้ให้พวกตะเวนด่านน้ำด่านบกเนี่ย
น่
คอยเฝ้าท่าน้ำบริเวณที่ปริมณฑลทั้งหมดเลยที่พระองค์ทำการรับหอก
นั่นเป็นอย่างนั้น
เพราะว่าพระองค์เนี่ย พระมหาอุปราชกุมกันเนี่ยเป็นคนที่รักความสะอาดมาก
อ๋อรักความสะอาดตื่นเช้ามานี่โอ้โห
ตื่นเช้ามานี่อาบน้ำ
อาบน้ำ
ทาเต่าเหยียบโลกฉีดน้ำหอมหมดนะ
ฉีดน้ำหอม เต่าเหยียบโลก
เต่าเหยียบโลกทาจักแร้เลย
โอ้โหถูกไปหน่อยไหม
<laughs> นะ
นะ
วันนี้ก็มีรับสั่งให้พวกเราเนี่ยมาคอยเฝ้า ทั้งหน้าบริเวณท่าน้ำเนี่ย
ไม่ให้มีสิ่งสกปรกเลย
ไม่ให้มีสิ่งสกปรกปฏิกูลมาเลย
สิ่งปฏิกูลทั้งหลายอะไรนี่นะ
เพราะว่า ถ้ามีสิ่งปฏิกูลเข้ามาเนี่ยพิธีท่านจะเสียนะเดี๋ยวเรา
แต่เช็คขึ้นพลังบุญแล้วในแม่น้ำนี่ก็สะอาดนะเนี่ย
สะอาดสะอาดไม่มี
สะอาดสะอาดเอี่ยมไม่มีสิ่งปฏิกูลเลย
ที่พลังบุญหน่อยพลังบุญหน่อย
มี คลื่นพลังบุญ แน่มีคลื่นพลังบุญนะอ้าว เดี๋ยวเราก็คอยดูกัน
อสุรจ๊อบ อสุรจ๊อบไปเช็คฝั่งนู้น เดี๋ยวอสุรอันจะเช็คฝั่งนี้
เดี๋ยว อ๋ออันก็จะไปทางโน้น โอ้โหว่าแล้วมาแล้วขยะนี่ไงโอ้โหนี่เต็มไปหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องเคลียร์ออกสักหน่อย นะ โอ้มาแล้วไหลกันมาเรื่อยแม่น้ำ
อะไรลอยตะคุ่มตะคุ่มมาดำดำมาจ๊อบอสุรจ๊อบอสุรจ๊อบ
อ้าว หมอ หมา
หมอหมาเขี่ยไปเขี่ยไปอย่าให้มาอย่าให้มาได้
หมา หมาเน่า โอ้โห เดี๋ยว
ตายแล้วเขี่ยไปเขี่ยไปเขี่ยไปก่อนเขี่ยไปก่อน
เคลียร์เอาก่อนเคลียร์เอาก่อนหมาเน่าโอ้โหเดี๋ยวท่านมหาอุปราชเล่นเรานะโอ้โหอีกาจิกตามเลยนะเนี่ย โหเหม็นอะ
เขี่ยไปเขี่ยไปอย่าให้มันมาได้
เหม็นเหม็นเหม็น เช็คขึ้นพลังบุญ โอ้มีขึ้นพลังบุญ ไปไหนเอ้ย โอ้ยโอ้โหไส้แตกโอ้โห
กันไว้กันไว้อย่าให้มันมาท่าน้ำนี้ได้เอาจ๊อบ
กันไว้ไป ไม่เอาไม่อยู่ เคลียร์แล้วโอ้โหอีกงอีกาตามจิกกันเนี่ยโอ้โห อ๋ออัน
ต้องใช้ธนู ต้องใช้ธนู
ไม่ไปไหม นั่นทำไม
ไป ไม่ไป อาจ๊อบไม่ไปแล้ว
เอายังไงล่ะเนี่ย เอาเขี่ยไม่ไป เอามาทางนี้อีกแล้ว ไปทางนู้น ไปทางนู้น
เขี่ยไป อาจ๊อบเขี่ยไป อย่าให้มันมา
เหม็น เหม็น หมาเน่าอะไรมันเหม็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ทำไมมันเหม็นจังเลยล่ะเนี่ย หมาเน่าอะ ไปแล้ว ไม่ทันแล้ว อ๋ออัน ไม่ทันแล้ว ไปกันแล้ว อ๋ออัน ไหลไปแล้ว อ๋ออัน